พี่โกทำไรอะ
เอ้ามาเอาอะไรรถขุดดิ
แล้วมาเอาอะไรในนี้
เอ้าอะไรรถขุดก็ต้องอยู่ในรถขุดดิบ้าเปล่าเนี่ยดูดิ
มีแค่นี้เองเหรอ
ฮะไม่พอใจอีกอยากได้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวพาไปดูไป เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ไงคลังอะไรของเราเยอะพอไหม ฮะเดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายให้ฟังนะว่ามีอะไรบ้าง จัดไป กรองดูด กองไหลกลับ กองระบายไอและกองส่งสัญญาณ โอ้ น้ำมันเกียร์ 90โอ้โห น้ำมันไฮดรอลิกรถขุด ชุดนี้คือชุดเปลี่ยนถ่ายชุดบำรุงรักษาระบบไฮดรอลิกของรถขุด และอะไหล่ที่ขายดีของรถขุดคือ อุ๊ยไม่ใช่ เล็บขุดค่ะ ใบปาดดิน มันก็ขายดีหมดนั่นแหละ ไงอยากได้ก็มาซื้อเอา ครับผมครับ จบเลยนะครับรถขุดคูโบต้าอะไหล่พร้อม
รถขุดคูโบต้ามาพร้อมกับระบบ KISS คูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ วางใจด้วยบริการหลังการขายที่ครบครัน กว่าทศวรรษที่รถขุดคูโบต้าได้รับความไว้วางใจให้เป็นอันดับหนึ่งเสมอมา เราขอตอบแทนด้วยการไม่หยุดพัฒนาสินค้าและระบบบริการด้วยความใส่ใจ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ารถขุดคูโบต้าตลอดไป ใหม่รถขุดคูโบต้า KX 033 Series และรถขุดคูโบต้า U36 Series ตอบสนองการทำงานที่เหนือกว่า